ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องของชีนิวนะครับวันนี้อยู่กับเกม PKXD กันนะครับผมในวันนี้นะครับผมเรานะครับผมจะลองแบบว่าซื้อสัตว์เลี้ยงกันนะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มากเลยครับไม่อยากได้สัตว์เลี้ยงอันเนี้ยเนี่ยไม่อยากได้สัตว์เลี้ยงเก่าเลยนะสัตว์เลี้ยงเก่ามันดูแบบว่าแบบมันดูเก่าๆอ่ะเป็นแมวอะครับผม บอกเลยนะครับว่ามันซื้อยังไงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงไอ้เนี่ยผมมีแต่สัตว์เลี้ยงเก่าๆผมไม่รู้ก็เข้าไปในร้านสัตว์เลี้ยงนะมันก็ซื้อสัตว์เลี้ยงมันก็ไม่พอนะผมไอสัตว์เลี้ยงหุ่นยนต์อะไรแบบนี้แต่นี่คืออะไรอะ ฮะ กล่องอะไรอะท่านผู้ชมเข้าซื้อก่อนนะครับ กล่องอะไรอะกล่องลองกล่องสุดท้ายสิ มันจะเป็นประมาณนี้เหรออ๋อถ้าเรา อะดูโฆษณาได้10ถ้าเราครบถ้าเรามีไอ้ลูกเขียวๆ10อันนะครับผมเราก็จะสามารถ มาสุ่มของได้นั่นเองอู้มีแต่ของน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะพวกนี้อุ้ย โหดีเลยดีเลยจัดเลยนะผมเดี๋ยวผมจะรีบดูโฆษณาอู้เอานี่ดีกว่าเอาแมวดีกว่า จัดเลยจัดเลยแป๊บนึงนะครับขอดูโฆษณาก่อนครับท่านผู้ชมครับ ดวงโคตรดีเลยครับผมสุ่มครั้งแรกได้5เพชรเลยครับผมนี่กลายเป็น12อันนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มอันสุดท้ายเลยนะครับผม กดไปเลยนะครับ10อันนะครับผมไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ชุดหรือเปล่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ ถ้าได้100เพชรนะผมจะเป็น11ครั้งเลยนะครับ ใช่ไหมวะ ถ้าเป็น10ครั้งนะครับจะได้แค่อันเดียวนะครับผม จะเอามาไหนดีนะครับเอาสุดท้ายดีกว่าสุดท้ายดูดีกว่านะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ได้เลยครับไปดูกัน ปึ๊บ ได้กางเกงครับผมโอ้โห ได้อยู่นะผมเดี๋ยวผมขอไปใส่กางเกงก่อนนะครับผมไปดูกันว่าจะหล่อเท่แค่ไหนไปกันเลยนี่ครับผมก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมเป็นไงเท่ปะทุกคนโอ้โห ถือว่าแบบตั้งแต่ธีมฮาโลวีนเนี่ยก็เป็นธีมนี้กันเลยนะครับออกเสียงใครร้องไห้วะเนี่ยร้องไห้ทำไมเหรอโอ้โหไม่ต้องร้องนะครับผมต้องอื้อ โอ้ยทำไมเขาใส่ชุดนี้เนี่ย เอาเร็วๆดิจะพูดอะไรเหรอ ขอเป็นเพื่อนดีกว่าครับผม ปึ๊บโอเคได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งสิครับ จะลาตอนนี้ได้ยังไงเราผมไม่อยากจะลาตอนนี้นะครับอยากจะ เล่นคุยกับท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมยังไม่อยากจากลากันไป เวลาเล่นเกมนี้ต้องกินไอติมตลอดใช่ไหมล่ะครับมาเดี๋ยวไปกินไอติมกันครับ เอาไอติมนี้ดูไอติมโคมันได้กินหลายงับนะครับ มันจะมีสามงับนะให้เรากินครับจุบจุบจุบสามอันมันจะมีสามก้อนนะเฮ้ย เกเกเกมีคนร้องไห้นะครับผมใครร้องไห้ครับผมมานี่หาผมเร็วมาหาผมเร็วมาหาผมเร็ว เอออย่างนี้อย่างนี้ กดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก่อนชีวิตด้วยนะครับบ๊ายบาย